สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการดูนะคะว่าเราเคยถูกใจเพจไหนบ้างใน Facebook นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือให้เราเข้ามาในแอป Facebook แบบนี้ แล้วต่อไปให้ไปที่ ขีดสามขีดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเห็นคำว่าเพจอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเข้าไปที่เพจตรงนี้นะ แล้วให้เราไปที่ เพจที่ถูกใจค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพจที่เรากดถูกใจให้ทั้งหมดนะคะ เนี่ยเลยเลื่อนลงมาก็จะ เห็น เพจทุกเพจเลยที่เราถูกใจ ถ้าเราจะกดเข้าไปดูเราก็กดเข้าไปดูเพจนั้นๆได้นะคะ เช่น สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเพจนี้คือเพจอะไรนะคะ ที่เราถูกใจไว้เราเราก็กดเข้าไปที่เพจนั้น แล้วก็อ๋อแล้วเราก็ลองดูว่าอ๋อก็คือเพจขายกระเป๋านั่นเอง สมมุติว่าเราจะ ไม่ถูกใจแล้วเราก็กดที่ตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าเราจะกดตรงถูกใจแล้วตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วมันก็จะเลิกถูกใจนะคะ สมมุติเราจะไม่ถูกใจ เพจนี้แหละ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ชึบเนี่ยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทา ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนดูได้ ถ้าไม่อยากถูกใจเพจไหนแล้วก็สามารถแบบกด ยกเลิกการถูกใจตรงนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ